สวัสดีสมาชิก K-ZONE Channel ทั้งเก่าและใหม่ทุกคนด้วยนะคะ คลิปนี้นะคะแอดจะมาสอนวิธีเปิดบัญชีออนไลน์ธนาคารกรุงศรีนะคะ กับแอป KMA นะคะ ส่วนใครอยากรู้ว่ามีวิธีอย่างไรนะคะ ตามไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ และก่อนที่จะไปชมคลิปนะคะแอดฝากกดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดคลิปงานออนไลน์ใหม่ๆ จากช่องของเราด้วยนะคะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ ก็ให้เรานะคะไปทำการดาวน์โหลดนะคะแอป KMA มาก่อนนะคะ เมื่อเรานะคะดาวน์โหลดมาเสร็จแล้วก็ให้ทำการเปิดแอปขึ้นมาเลยนะคะ จากนั้นนะคะให้เรากดไปตรงนี้นะ บัญชีออมทรัพย์จัดให้นะคะ กดเข้าไปเลยนะ จากนั้นนะคะให้เรานะคะเลือกกดคำว่าเปิดบัญชีนะ จากนั้นนะคะ ให้ติ๊ก ตกลงนะคะ ข้อยอมรับหมดเลยนะคะ ตกลงหมดเลยนะคะ แล้วก็กดถัดไปนะ แล้วก็กดยอมรับนะคะ คือติ๊กให้หมดเลยนะคะ กดยอมรับแล้วก็กดเข้าไปเลยนะคะ ยอมรับให้หมดเลยนะคะ ติ๊กไปอย่างนี้เลยนะคะ ช่องเล็กๆมันจะติ๊กยากนิดนึง แล้วก็กดยืนยันไปเลยนะคะ จากนั้นนะคะ ให้เรานะคะใส่เบอร์โทรศัพท์ของเรานะ เราก็ใส่ไปเลยนะคะ จากนั้นก็กดถัดไปได้เลยค่ะ แล้วก็ ดูรหัส OTP นะคะ ที่เขาจะส่งมานะ 793 020317 020317 จากนั้นนะคะ เขาก็บอกว่าจะให้เรานะคะ ถ่ายรูปบัตรประชาชนนะคะ เลือกยืนยันตัวตนนะคะ อันนี้เราจะเลือกยืนยันตัวตนแบบ NDID นะคะ แล้วก็กรอกแบบฟอร์มนะคะ ถ่ายเซลฟี่นะคะ แล้วก็ตั้งรหัสนะคะ เดี๋ยวแอดจะถ่ายรูปบัตรประชาชนนะคะ หลังจากสแกนบัตรผ่านมาแล้วนะคะ ก็คือก็จะเด้งหน้ามานี่ตรงนี้นะคะ จากนั้นนะคะให้เรานะคะใส่ข้อมูลตามที่เขาถามนะคะ ในขั้นตอนการสแกนบัตรนะคะ ก็คือให้เราหลีกเลี่ยงแสงนะคะ อย่าให้มันมีแสงสะท้อนนะ เดี๋ยวแอดขอกรอกข้อมูลตามนี้นะคะ ในส่วนตรงนี้เขาจะให้เราเลือกวันเดือนปีนะคะ เราก็เลือกในช่องได้นะคะ นี่มันจะมีขึ้นมาแบบนี้แล้วก็ให้เราเลือกนะคะ พอเราเลือกได้เสร็จแล้วเรากดตกลงไปเลยนะคะ เมื่อเรานะคะ เมื่อเราใส่ข้อมูลนะคะ ครบหมดแล้วนะคะ เราก็กดคำว่าถัดไปได้เลยนะคะ ก็จะประมวลผลนะคะ ก็เขาก็จะบอกว่าเริ่มการยืนยันตัวตนนะคะ ก็กดเริ่มไปเลยค่ะ กดเริ่มไปเลยนะ ตรงนี้นะคะให้เราเลือกยืนยันตัวตนโดย NDID นะคะ วันนี้เราจะยืนยันตัวตนด้วยธนาคาร กสิกรนะคะของ KBank นะ แอป KBank นะคะ ตรงนี้นะคะ มันก็จะขึ้นให้เราดูว่านะคะ เราเคยลงทะเบียน NDID ไว้แล้วนะคะ บางคนนะคะ ถ้ามีแอปอื่นก็สามารถใช้ยืนยันด้วยนะคะ ใช้ยืนยันได้ บางคนนะคะ ใช้แอปSCB กรุงเทพกรุงไทย ก็สามารถที่จะยืนยันตัวตนผ่านแอปนั้นได้เช่นกันนะ วันนี้แอดจะเลือกนะคะ K-PLUS นะ ก็กดยืนยันไปเลยค่ะ จากนั้นก็กดยืนยันนะคะ แล้วก็ขึ้นอย่างนี้นะคะ ก็กดคำว่าตกลงนะคะ จากนั้นนะคะ ก็จะมีเวลาจับนะคะ เราก็ยืนยันตัวตนภายใน1ชั่วโมงเห็นไหมคะ มันจะแจ้งเตือนมาแล้วเห็นไหม ด้านบนเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ตรวจสอบ เดี๋ยวจะให้ดู ตรวจสอบยืนยันตัวตน NDID ผ่านแอปธนาคารนะคะ เดี๋ยวจะไปยืนยันก่อนนะคะ เดี๋ยวมันจะหมดเวลาก่อนนะ ให้เรากดเข้าไปตรงนี้นะคะ ที่มันแจ้งเตือนมานะคะ ตรวจสอบและยืนยันข้อมูล NDID นะคะ ก็กดเข้าไปเลยนะคะ ก็ให้เรานะคะกดยืนยันนะ ในส่วนขั้นตอนนี้รอไม่นานนะคะ เขาก็จะส่งมาให้เรานะคะ เราก็ทำการยืนยัน NDID ไปนะ ให้เราใส่รหัสนะคะ เมื่อเข้าระบบมาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เขาก็จะบอกว่าให้ยืนยันตัวตนนะคะ ว่าเป็นเราจริงนะคะ ก็กดยืนยันไปเลยนะคะ จากนั้นเขาจะให้เรานะคะ สแกนใบหน้านะ ก็สแกนใบหน้า เดี๋ยวแอดขออนุญาตสแกนใบหน้าก่อนนะคะ หลังจากผ่านขั้นตอนสแกนใบหน้าแล้วนะคะ หลังจากผ่านขั้นตอนสแกนใบหน้าแล้วนะคะ ก็จะเด้งหน้ามาหน้านี้นะคะ ก็จะมีข้อมูลในส่วนของรายละเอียดข้อมูลส่วนตัวของเรานะ เมื่อมันถูกต้องแล้วเราก็กดคำว่ายืนยันนะคะ ยืนยันไปเลยนะคะ ส่งเรียบร้อยนะคะ แบบนี้ก็คือเรียบร้อยนะคะ ยืนยันตัวตน NDID เรียบร้อยนะคะ สมบูรณ์นะคะ แล้วกดตกลงไปเลยนะคะ มันก็จะมีข้อความแจ้งเตือนแบบนี้ ให้เรานะคะ รีบทำภายใน1ชั่วโมงนะ แล้วก็จะมีนะคะ ข้อความนะคะจาก KMA ว่าคุณได้ทำการยืนยันตัวตนสำเร็จ กรุณาเปิดแอปและทำรายการนะคะ แล้วก็กดเข้าแอปไปนะคะ พอกดเข้าแอปมานะคะ ก็ให้เรานะคะ กดเข้าไปในบัญชีเมื่อกี้นะคะ ก็กดทำรายการต่อไปเลยนะคะ จากนั้นนะคะ เขาก็จะให้เรานะคะ ใส่รหัสนะคะ 393013 093016 แล้วก็ใส่ไปนะคะ 093016 นะคะ มันบอกไม่ถูกต้อง 393016 โอเค ผ่านแล้วนะคะ ทีนี้นะคะ ก็ให้เรามาตรวจสอบข้อมูลนะคะ แล้วก็ใส่ไปนะคะ ใส่ข้อมูลไปให้ครบนะคะ ถ้ามันเป็นขีดเส้นแดงๆนะคะ ก็คือเป็นข้อมูลที่เราต้องใส่นะคะ เราจะใส่ธุรกิจส่วนตัวก็ได้นะคะ ถ้ามันขีดเส้นสีแดงก็คือเราต้องใส่ให้หมดนะคะ จากนั้นก็ สถานที่ทำงานนี้เราสามารถที่จะใส่นะ ตรงนี้ต้องกรอกนะ ไม่ให้ก๊อปด้วยนะคะ พอใส่ข้อมูลครบหมดแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นแถบสีเหลืองมาแบบนี้นะคะ ก็ให้เรากดถัดไปไปได้เลยนะคะ ในการเปิดบัญชีออนไลน์นะคะ ก็ใช้เวลานิดนึงนะคะ ค่อนข้างนานนะคะ ทุกคน ในส่วนนี้นะคะ สถานะความเป็นบุคคลอเมริกันนะคะ ก็ติ๊กไม่ใช่มัน อันนี้มันจะขึ้นให้อัตโนมัตินะ ก็กดถัดไปได้เลยค่ะ โอเคนะคะ มาถึงในส่วนนี้นะคะ ก็ตรวจดูข้อมูลอีกทีนึงนะคะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดแล้วนะคะ ก็กดข้อมูลถูกต้องไปได้เลยนะ ตรงนี้นะคะ เราก็ยืนยันไปเลยนะคะ ยืนยันการฝาก ทีนี้ก็มาเริ่มสแกนใบหน้าอีกทีนึงนะคะ เดี๋ยวแอดขออนุญาตทำก่อน โอเคนะคะ หลังจากสแกนใบหน้าแล้วนะคะ ก็ รอสักครู่นะคะ บัญชีจะเปิดหน้าจอค้างภายใน 1 นาทีนะคะ จากนั้นเราก็แคปไว้นะ เลขบัญชีมันจะโชว์ขึ้นนะคะ รอตรวจสอบก่อนนะคะ ก็จะขึ้นมาให้เรานะคะ ตั้งรหัสพินนะ เราก็ตั้งไปเลยนะคะ 6 ตัวนะ ตั้ง 6 ตัว ตัวเลข 6 ตัวนะคะ อันนี้จะขึ้นมานะคะ เราก็แคปนะคะ รหัส 6 ตัวนะคะ เราจะตั้งตัวเลขไหนก็ได้ให้เหมือนกันทั้ง2ครั้งนะคะ ย้ำนะคะ ให้เหมือนกันทั้ง2ครั้ง แล้วก็จะเด้งหน้าขึ้นมาแบบนี้นะคะ สมาชิกอย่าเพิ่งปิดหน้านี้ไปนะคะ ในส่วนนี้จะเป็นเลขบัญชีของเรานะคะ ตรงนี้สำคัญมากนะ เป็นเลขบัญชีของเราก็เราก็แคปไว้แล้วก็จดไว้นะคะ ทีนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แค่นี้เองนะคะสำหรับการเปิดบัญชีออนไลน์นะคะ ก็เสร็จสมบูรณ์นะ ในส่วนนี้นะคะ ด้านล่างนี้ก็คือเป็นการสมัครบัตรเดบิตนะคะ อันนี้เราไม่จำเป็นต้องสมัครเนาะ เพราะว่าเราต้องการแค่เปิดบัญชีออนไลน์เพื่อไว้รับเงินนะคะสำหรับการทำงานออนไลน์ต่างๆนะคะ มันต้องมีเนาะ ถ้าเกิดว่าใครไม่สะดวกที่จะเข้าไปใน ธนาคารนะคะก็สามารถที่จะ เปิดบัญชีออนไลน์ได้นะคะ ได้ทุกธนาคารเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพกรุงไทยกรุงศรีนะคะ หรือว่า SCB กสิกรได้หมดนะคะ แต่ว่าเราต้องมีบัญชีหลักอยู่ 1 บัญชีนะคะ เพื่อที่จะใช้ยืนยันตัวตนนะคะ NDID นั่นเองนะคะ โอเคนะคะ สมาชิกคนไหนนะคะที่กำลังอยากจะเปิดบัญชีออนไลน์กับธนาคารกรุงศรีนะคะ ก็สามารถที่จะดาวน์โหลดแอป KMA นะคะ ได้นะคะ แล้วก็ทำการสมัครนะคะ ทุกขั้นตอนนะคะแอดพยายามรวบรัดนะคะ และทำให้แบบละเอียดที่สุดแล้วนะคะ ดังนั้นสมาชิกทำให้ครบทุกขั้นตอนนะ ถ้าใครดูคลิปแล้วยังไม่เข้าใจนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ถามใต้คลิปได้เลยนะคะ โอเคนะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้แอดฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดคลิปงานออนไลน์ใหม่ๆ จากช่องของเราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ